กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎขอต้อนรับสู่ช่อง The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ การงานการเงินความรัก ของชาวราศีกรกฎในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ ดวงการงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎชาวลัคนากรกฎทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงรายบุคคลเป็นดวงของคุณเองนะคะสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ยิปซี ไพ่วัจนะสุภาษิต บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษี108 ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ในวันที่ 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีกรกฎด้วยเถอะค่ะ สาธุสาธุ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่วจนะสุภาษิตกันก่อนเลยนะคะ ชาว กรกฎว่าดวงชะตาของคุณ การงานนะคะ ชื่อเสียง บริวารนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนเมตตาคุณ นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชาวราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เปิดไพ่นะคะ ดวงชะตาของคุณนะ ในช่วงปักหลังนี้ ชาวราศีกรกฎนะคะ ดวงชะตาของชาวกรกฎค่ะ ตัวตนของคุณได้ไพ่อะไรคะ ตัวตนของคุณได้ไพ่เฒ่าหัวงู ชาวราศีกรกฎ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ในช่วงนี้เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นเฒ่าหัวงูได้ <laughs> นะคุณผู้ชายทั้งหลายชาวกรกฎ ถ้าคุณกำลังจะไปแอลสาวหรือกำลังจะไปแบบจีบสาวเขาจะมองคุณเป็นเฒ่าหัวงูนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีคนที่แบบนั่นแหละ พวก ผู้ชายที่แบบว่าดู หมาหยอกไก่อะ ผู้ชายที่แบบว่ามีประสบการณ์สูงอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วหรือว่าหย่าแล้วก็ดีนะคะอาจจะมาสนใจคุณก็ได้เช่นกันนะคุณจะมีพวกเฒ่าหัวงูมา กรกติคุณได้นะชาวกรกฎนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะดูเหมือนเฒ่าหัวงูได้ นะคะช่วงนี้ก็ต้อง วางมาดนิดนึงนะชาว กรกฎคุณผู้ชายนะคะก็ต้องแบบว่า เก็บเขาเรียกว่าไงอะ เก็บความรู้สึกนิดนึง นะคะอย่าเป็นอะไรที่มันออกนอกหน้าไปนะต้องวางตัวให้มีบุคลิกที่แบบว่าภูมิฐานน่าเชื่อถือนะคุณผู้ชายนะ นะคะ อ่ะในตำแหน่งต่อมานะคะตำแหน่งบริวาร ตำแหน่งบริวารวงศาคณาญาติพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกนะคะลูกเต้าภรรยาสามี หรือว่าเพื่อนฝูงของคุณแวดวงสังคมของคุณนะคะ บริวารตำแหน่งบริวารคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่เพชรน้ำหนึ่งเอ้าชาวกรกฎนะคะคุณเป็นคนที่เพชรน้ำหนึ่งนะคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ คุณเป็นคนที่ดูดีไปหมดเลยนะ คุณเป็นคนที่เป็นผู้นำคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูง นะคะในสายตาของญาติพี่น้องในสายตาของลูกน้องบริวารลูกเต้าภรรยา คุณเป็นเพชรน้ำหนึ่งเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ได้อย่างดีนะคะในตัวตนของคุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถหรือบางคนเป็นคนมีชื่อเสียงได้ด้วยมากกว่าคนอื่นในครอบครัวโดดเด่นที่สุดในครอบครัววงศาคณาญาตินะคะคุณเป็นคนที่ดวงเพชรน้ำหนึ่งนะชาวกรกฎในสายตาของ ญาติพี่น้องบริวารคุณนะคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมทั้งความรู้ความสามารถรูปร่างหน้าตา นะคะหรือว่าชื่อเสียงเงินทองได้ด้วย ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอายุนะคะความรู้สึกนึกคิด หรือว่าสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะหรือว่าสุขภาพร่างกายของคุณ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่บ้าหอบฟาง ชาวกรกฎ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ โอเค คุณเป็นคน perfect อะแหละ เป็นคน perfect แต่บางครั้งคุณก็จะดูเยอะไปได้ ออกไปทางล้นนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่จัดเต็มไง นะคะ ไปไหนก็ต้องแบบมีของแบบ เพียบพร้อมนะ คุณคิดว่าเหลือดีกว่าขาด นะ ไปไหนก็เป็นบ้าหอบฟาง ไปไหนก็แบบ ถือของเยอะแยะมากมาย เตรียมของเยอะแยะมากมาย ไปเที่ยวก็ ของหลายกระเป๋ามากนะคะ ไม่ได้ไปหลายวันหรือว่าไม่ได้ไปเป็นเดือนนะ แต่คุณก็ เตรียมของไปเยอะ เตรียมของไปแน่นกระเป๋าเลยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบคิดว่าเหลือดีกว่าขาดเยอะไว้ก่อนนะคะ มีเยอะไว้ก่อนนะ ในบ้านคุณคุณอาจจะไม่ทิ้งของอะไรเลย สัมภาระอะไรเก็บไว้เต็มเลย เก็บของสะสมของแอนทิคของไม่ได้ใช้ก็มี ของไร้ประโยชน์ไม่ได้ใช้ก็มีนะคะ ในบ้าน นะ เป็นคนไม่ชอบทิ้งของ เป็นคนไม่ชอบ ทิ้งอะไรเลย เก็บสะสมไว้อย่างเดียว ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณได้ไพ่บ้าหอบฟางนะคะ คุณเป็นคนที่แบบหวงของแหละ ชอบสะสมนะคะ สิ่งของจำเป็นไม่จำเป็น อันไหนไม่จำเป็นเคลียร์ทิ้งบ้างนะคะ ชาวกรกฎ ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีนะคะ ความเจริญก้าวหน้าอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความประสบความสำเร็จความรุ่งเรือง ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวกรกฎช่วงนี้ นะคะ งานดีงานเข้านะคะ อันนี้งานเข้าในทางดีนะคะ คุณอาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่า ไปเรื่องหนึ่งได้อีกเรื่องหนึ่งพ่วงมานะ ความสำเร็จนะ ไม่ใช่ปัญหานะคะ ไปเรื่องหนึ่งได้อีกเรื่องหนึ่งพ่วงมานะคะ ไปนำเสนองานในสิ่งนี้ เอ้า ได้สิ่งนี้มาด้วยนะ ค่อนข้างที่จะดี ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว หรือบางคนได้เลื่อน ตำแหน่ง2ขั้นได้ด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณนั่นเองนะคะ การขยับขยายงานบางคนได้2ขั้น นะ บางคนได้งานเป็น2จ็อบ2งานเพิ่มขึ้นมานะคะ เสนอโปรเจกต์หนึ่งได้โปรเจกต์พ่วงมาด้วย นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นเพชรน้ำหนึ่ง นะคะ เวลาไป present เวลาไปอะไรก็ ลูกค้าก็เห็นดีเห็นงาม เห็นถึงความสามารถในตัวตนของคุณนั่นเองชาว ราศีกรกฎนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งสี ความมีชื่อเสียงเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองนะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่สีซอให้ควายฟังอะ ช่วงนี้นะคะ ชาวกรกฎอาจจะต้องพูดเยอะนิดนึงนะคะ บางทีพูดไปแล้วก็ อาจจะเหนื่อยได้นะคะ สีซ้อยควายฟังเนี่ยบางทีปลายทางฟังไม่รู้เรื่องนะคะ บางทีปลายทางฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่เข้าใจนะ ก็อาจจะต้องเหนื่อยทางด้านการใช้คำพูด นะคะ ใช้คำพูดเยอะแล้วค่อยสำเร็จเหนื่อยมากกว่าเป็น2เท่านะคะ ทางด้านการใช้คำพูดคำเจรจานะคะ ชาว ราศีกรกฎไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าคุณยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแล้ว ถึงจะเป็นสีซ้อยควายฟัง เขาอาจจะฟังในสิ่งที่เขาอยากฟัง ในสิ่งที่เขาไม่อยากฟัง เขาก็จะหูดับไปนะคะ สักพักหนึ่งนะ ชาวกรกฎนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมูลละอดีตนะที่ผ่านมานะคะ หรือว่าเรื่องราวที่คุณเจอมาในอดีต หรือคุณเจอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ได้ คุณได้ไพ่อะไร ลืมตาอ้าปาก ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณจะได้ลืมตาอ้าปากนะ ในตำแหน่งมูลละอะคุณอาจจะหวังไว้ตั้งนาน และอาจจะหวังตั้งนาน อาจจะหวังตั้งแต่อดีตเนี่ย นะคะ เดี๋ยวมันจะมีมานะ ชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะคาดหวังตั้งแต่ในอดีตเนี่ย คุณจะมีเงินทองพุ่งกระจาย ได้ร้องเฮฮา ได้ ตะโกนร้องนะ ให้โลกรู้ว่าฉันมีเงินมีทองร่ำรวยแล้ว มั่งคั่ง นะคะ ชาวกรกฎ หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะถูกหวยมาแล้วก็ได้ เดือนนี้ก็ถูกอีกนะ เดือนนี้ก็มีโชคมีลาภอีกได้ด้วยเช่นกัน ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรนะคะ ความวิริยะอุตสาหะ ขยันอดทน passion นะ ครีเอทีฟ สร้างสรรค์ทางด้านใด คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ตักบาตรอย่าถามพระ ช่วงนี้นะ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้ มีอุทกภัยอะไรทั่วประเทศเลยนะ ชาวกรกฎนะคะ เราก็ทำบุญทำทานนะคะ เสริมบารมีเราตักบาตรอย่าถามพระนะคะ คือใครมี ปัญหาอะไรนะ ในช่วงนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้ ไม่จำเป็นต้องให้เขาร้องขอ นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องให้เขาร้องขอ ทำได้ทำเลย ตาม ทุนทรัพย์ ตามกำลังทรัพย์ที่มีนะคะ ไม่ทำให้เราเดือดร้อนช่วยได้เลยนะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมนตรีค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ คนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนหรือว่า สังคมแวดล้อมตัวตนคุณนะคะ ในตำแหน่งมนตรีมีใครช่วยเหลือคุณไหม มีใครช่วยเหลือสนับสนุนคุณไหม คุณได้ไพ่อะไร ตาบอดคำช้าง อ้าว ชาวกรกฎนะคะ คุณอาจจะอยู่ในแวดวงเดิมๆอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ปฏิสัมพันธ์กับคนเดิมๆ สังคมเดิมๆเนี่ย นะ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องแบบออกมาจากสังคมเดิม ออกมาจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะคะ คุณจะได้มี เจอคนอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะ เจอคนอะไรใหม่ๆ หรือว่าสังคมเก่าๆตรงนั้นเนี่ยนะคะ หรือว่าคนตรงนั้นณตอนนี้อาจจะยังไม่มีใครแบบคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนคุณ คุณอาจจะดูลู่ทางอะไรใหม่ๆที่จะ เป็นบันไดให้คุณประสบความสำเร็จ คุณอาจจะต้องออกมาจากสังคมเดิมๆ หรือว่าต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆนั่นเอง นะคะ เปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนสังคมใหม่นะ พบคนให้มากขึ้นนะคะ มีมุมมองอะไรใหม่ๆที่ดียิ่งขึ้นนะคะ จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณเองนะ ออกมาจากสิ่งเดิมๆนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาตนะ อุปสรรคที่คุณต้องเจอ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ไม้ซีกงัดไม้ซุง อันนี้ชัดเจนนะคะ ใครที่เขามีพลังอำนาจเหนือกว่าเรา มี power เหมือนเหนือกว่า เป็นผู้บังคับบัญชานะคะ หรือว่าเขามีเส้นสาย หรือว่าเขาเส้นใหญ่เส้นหนาปึ๊ก อะไรอย่างเงี้ย มีผู้หลักผู้ใหญ่ support เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็อย่าไปยุ่ง ไม้ซีกงัดไม้ซุงไม่มีประโยชน์นะคะ ไม้มันจะหัก เสี้ยนจะตำมือ เผลอๆดีดใส่หน้าเราอีกนะ เจ็บตัวเจ็บตาเปล่าๆ หัวแตกเลือดตกยางออกอะไรอีกนะ ชาวกรกฎนะคะ ช่วงนี้อย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง นะคะ เก็บแรงเอาไว้ทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นดีกว่านะคะ ใครกำลังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ ใครกำลังมีปัญหากับคนที่มี power พละกำลังอะไรเหนือกว่าเราก็ต้องวางนะคะ ชาวกรกฎ เรามาดูไพ่ยิปซีค่ะ ไพ่ยิปซี การงานการเงินความรักตัวตนคุณเป็นยังไงคะ ในช่วงปักหลังเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีกรกฎ คุณได้ไพ่อะไรสี่ไม้เท้า การงานมีความมั่นคงนะ สี่ไม้เท้า ความมั่นคง การลงหลักปักฐาน รวมถึงข่าวดีอะไรก็ได้นะคะ เก้าไม้เท้า นะคะ แม้จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย แม้ว่าเราจะรู้สึกท้อบ้างอะไรบ้าง โอ้ย คิงเหรียญ ชาวราศีกรกฎ นะคะ ความเฮงความปังเงินก้อนใหญ่ ความประสบความสำเร็จ คนช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มีเงินมีทองนะคะ ลูกค้ารายใหญ่ได้ด้วยนะ 7ถ้วย 3เหรียญ ชาวกรกฎนะคะ โอ้โห ไพ่เงินขึ้นหลายใบมาก The World ความสำเร็จรอบด้านนะ ชาว ราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎมาดูเลยตำแหน่งแรกสี่ไม้เท้าขยัน มีความคิดสร้างสรรค์ นะคะ ขยันมีความคิดสร้างสรรค์รวมถึงมีโอกาสดีๆในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการงานนะคะ ชาวกรกฎหลายๆคนบางคนเปิดร้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่อะไรอย่างนี้ได้นะคะ เปิดธุรกิจใหม่อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆร้านเล็กๆไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้นะคะหรือว่า ร้านแบบเล็กๆบริหารงานง่ายเจ้าของคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะชาวกรกฎเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในช่วง ใกล้ๆสิ้นปี นะคะ3เดือนสุดท้ายนี่ถือว่าเป็น3เดือนที่ดีนะของหลายๆราศีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะบางคนก็เหนื่อยในเรื่องของการทำงานนะคะคุณอาจจะมาทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะอาจจะเป็นร้านอะไรเล็กๆเกี่ยวกับทางด้านความสวยความงามก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับทางด้านของกินของใช้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะ การเงินการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ธนาคาร นะคะหรือ ชาวกรกฎที่อยู่ในแวดวงสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านงานต่างประเทศ นะคะงานออนไลน์งานที่จะต้องเจรจาใช้คำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆนะคะคุณจะมีเสน่ห์มากทางด้านการใช้คำพูดนะคะช่วงนี้ พูดอะไรก็แบบว่าเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะชาวกรกฎอาจจะต้องพูดมากพูดหนักนิดนึงนะคะลูกค้าช่วงนี้ก็จะฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากฟังด้วย นะคะก็พยายาม พูดอะไรที่แบบว่าตรงประเด็นนะคะแล้วก็ ให้เขาเห็นถึง คุณค่าของงานที่คุณนำเสนอนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยคุณจะปิดการขายได้คุณจะได้เงินทองก้อนใหญ่เลยนะคะ ชาวกรกฎนะคะคุณมีโอกาสที่ปิดดีลงานใหญ่ปิดดีลจ็อบใหญ่นะคะบางคนขายที่ได้ บางคน ขายบ้านได้หรือว่าบางคนซื้อที่ได้ซื้อบ้านได้ด้วยเช่นกัน นะคะซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองได้ นะคะ หรือบางคนรอข่าวในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศรอวีซ่าผ่านมีโอกาสผ่าน นะคะมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศหรือว่ามีโอกาสได้ไปทำงานในต่างประเทศได้ด้วย นะคะชาว กรกฎ ค้าขายออนไลน์ดีมากนะช่วงนี้นะ ช่วงเดือนตุลาคมปักหลังนี้ค้าขายออนไลน์สุดยอดนะคะความสวยความงามก็ดีนะคะบางคนขายลิปสติกขายของที่เกี่ยวทางด้านแต่งหน้าผู้หญิงอ่ะช่วงนี้ยอดดีมากๆนะคะ หรือว่าบางคนอยู่สายงาน YouTube นะ TikTok อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมีฐานแฟนคลับ คนที่ชอบคุณเยอะมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณจะมีเสน่ห์ในด้านการใช้คำพูดคำเจรจานั่นเองนะคะ ก็จะมีคนหลงไหลในตัวตนของคุณตามมา support ตามมา กดหัวใจนู่นนี่นั่นให้กับคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาว ราศีกรกฎในเรื่องของงาน เงินก็ดีนะคะ เงินมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ เงินแสนเงินล้านได้นะ ได้รับเงินปันผลได้รับเงินจากการลงทุนที่รอผลตอบแทนที่มีมูลค่าสูงๆได้ด้วย บางคนขายหุ้นได้ บางคนได้รับเงินปันผลจากหุ้น นะคะ หรือว่าการได้รับเงินปันผลจากประกัน ชีวิตได้ นะคะ ชาวกรกฎ มาดูความรักบ้าง ความรักชาวกรกฎคนโสด คุณมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ คนที่มีฐานะทางด้านการเงินดี มีความมั่นคง อยู่ในสายงานของอสังหาริมทรัพย์ได้ เป็นนักลงทุนได้ เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยเช่นกันนะคะ พบเจอกันบนโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าพบเจอ บน การทำงาน พบเจอระหว่างการทำงานนะคะ อาจจะเป็นลูกค้าได้ หรือว่าเป็นคู่ค้าได้เช่นกัน เป็นลูกค้ามาพูดคุยแล้วแบบ รู้สึกถูกใจ รู้สึกชอบในเรื่องของความเก่งกาจของคุณในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ มันจะเป็นลักษณะที่เหมือนงานมาเป็นสื่อให้กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาว ราศีกรกฎ นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว นะคะ คุณมีเกณฑ์ตัวตนคุณอาจจะอยากแต่งงานได้ ก็มีเกณฑ์แต่งงานได้เช่นกัน ชาวกรกฎที่คบกันมานานแล้วนะคะ มีโอกาสแต่งงาน ได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วมีความที่แบบว่าบางครั้ง อยู่กันคนละที่นะคะ อยู่กันคนละที่คนละจังหวัดก็ได้ นานๆมาเจอกันทีนะคะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้ไป ท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือว่าไปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยกันได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ ปิดดีลได้ จับเงินแสนเงินล้านได้นะคะ เงินปันผลก็มหาศาลเลย นะ ชาวกรกฎนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โอกาสทองโอกาสดีของคุณ ขอให้คุณได้รับเงินทองก้อนใหญ่แบบที่ไพ่ขึ้นมา แจ้งข่าวบอกกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ